สวัสดีเจ้าทุกคน มาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมเนาะ วันนี้จะพาทุกคนมาดองเห็ดโคนนะเจ้า นอกเหนือจากการต้มหรือว่าการแกง การอะหยังอีกอะ แหมเมนูนึ่งตี้ว่าเปิ้นชอบทำกั๋นก็คือดองเห็ดโคนนะเจ้าทุกคน เนี่ย วันนี้ปี้ Chajen ไปป่ามา พอดีได้เห็ดมาเยอะเลย ก็จากตี้ต้มมาแล้วก็จะแบ่งมาดองนะเจ้าทุกคน เมนูดองนี่อร่อยนะเจ้า วัตถุดิบหลักมันก็จะมีน้ำป๋า แล้วก็หอม แล้วก็ตั๋วเห็ดค่ะ เต้าอั้นนะเจ้าทุกคน เห็ดโคนนี่เป๋นเห็ดตี้ว่าเฮากิ๋นอร่อย โดยบ่ต้องปรุงแต่งอะหยังมากมายนะเจ้า เพราะว่ากลิ่นและรสชาติเอกลักษณ์ของเปิ้นนี่ก็คือจะหวานหอมอร่อยนะเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาบ่จ๋ำเป๋นต้องปรุงแต่งอะหยังเยอะนะเจ้า นะ เดี๋ยวเฮามาลงมือทำกั๋นเลยนะเจ้าเนาะ อันดับแรกเฮาก็จะเทเห็ดลงไปนะเจ้า นี่ เทเห็ดลงไป แล้วก็หอม หอมขาวนะเจ้า แล้วก็น้ำป๋า น้ำป๋านี่แล้วแต่เฮานะเจ้า เนี่ยเจ้า Chajen จะดองดิบนะเจ้าทุกคน แล้วแต่ความสะดวกของคนนะเจ้า บางคนเปิ้นก็จะต้มแล้วเสร็จ เปิ้นก็จะเอามาดอง แต่สูตรของปี้ Chajen นี่ก็คือดองดิบนะเจ้าทุกคน มันจะหอมอร่อยแล้วก็จะเปรี้ยว เปรี้ยวทันใจ๋นะเจ้า โดยเฮาบ่ต้องต้มก่อนเลย ล้างเห็ดเสร็จแล้วปุ๊บก็ เนี่ย มาตุ๊บหอม ตุ๊บอันนี้ใส่ แล้วก็ใส่น้ำป๋าเนี่ย นี่เจ้า เสร็จแล้วแบบเนี้ย เฮาบ่ต้องทำอะหยังสักอย่างเลยเจ้า แค่ใส่หอมกับน้ำป๋าเต้าอั้นน่ะ พูกมาเจ๊าปู๊นเฮาถึงมาต้มนะเจ้า แล้วก็พร้อมกิ๋นได้เลย เขาจะเปรี้ยว แค่คืนเดียวเขาจะเปรี้ยวเลยนะเจ้า ถ้าดองดิบนะ แต่ถ้าดองต้มหรือว่านึ่งแล้วดอง หรือว่าต้มเสร็จแล้วมาดองนี่ก็จะนานส้มหน่อยนึ่ง แต่วิธีดองดิบเนี่ย แค่คืนเดียวเฮาก็สามารถมาทำเป๋นเมนูกิ๋นได้เลย ต้มได้เลยนะเจ้า แล้วจะเปรี้ยวเลยนะเจ้า ทุกคน เฮามาดูเห็ดตี้ดองไว้ตะคืน เนี่ย หน้าต๋าจะเป๋นแบบนี้เจ้าทุกคน นี่เห็ดโคนตี้ดองดิบนะเจ้า นี่ เดี๋ยวเฮาจะเอามาตั้งไฟนะเจ้า นี่ มันก็จะมีหอมตวย เดี๋ยวจะเอามาตั้งไฟก่อนนะเจ้า ถ้าตั้งไฟเสร็จแล้วก็เป๋นอันว่าสุกแล้วก็กิ๋นได้นะเจ้า ดูนะเจ้าทุกคน เนี่ยเจ้า รสชาติดูน่าจะเปรี้ยวนะเจ้า หอมหอม นี่เจ้า ดองเห็ดโคน เดี๋ยวเฮามาต้มกั๋นเนาะ เจ้าทุกคน ว้าว เดือดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะละ ทุกคน เฮามาจี่พริกกับเห็ดโคนดองนะเจ้า ต๋าจะเป๋นแบบนี้เจ้า เห็ดโคนดองหอมหอม แล้วเฮามากิ๋นกับอันพริกจี่นะเจ้าทุกคน พริกโรยลงไป นี่เจ้า เห็ดโคนดองพร้อมกิ๋น